สวัสดีครับ พบกับ iSalaryman นะครับ กับรายการติดตามหุ้น SET50 นะครับ เพื่อเทรดวันที่ 22 พฤศจิกายน 2021 นะครับ เรามาทำการบ้านกันครับว่าหุ้นแต่ละตัวใน SET50 กรอบสีฟ้านะตามรูปข้างบนนะครับ และเราจะมาคุยกันเฉพาะตัวสีเหลืองนะครับ ตัวสีเทาเอาไว้ก่อนนะโฟกัสเฉพาะตัวสีเหลืองคือแนวโน้ม ยังพอโอเคอยู่ยังโอเคอยู่นะครับ ส่วนสีเทา ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ฮะนะครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เพื่อนๆดูแล้วก็เอาไปทำการบ้านกันต่อด้วยนะครับ มาดูตัวแรกครับ ADVANC ครับ โอ้โห ทรงยังโอเคอยู่อะเนี่ยขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ สัปดาห์ ที่ผ่านมานี้ขึ้นมาต่อเนื่องมาแดงๆเฮ้ยกำลังจ่อจะไป เท่าไหร่อ่ะเฮ้ยมาแตะ198แล้วอะนะครับ ก็สัปดาห์นี้เราลุ้นกันต่อครับว่าจะสามารถทะลุขึ้นไปได้ไหม200ฮะรออยู่นะ200แต่ถ้าไม่ไหวนะครับลงมาก็ ถ้าพักแถวๆ194ได้ก็ยังโอเคนะครับลึกสุดขอแค่191นะครับก็แนวโน้มโอเคครับสำหรับ ADVANC นะครับเราใช้ Time Frame Day เนาะนะครับในการดูภาพรวมนะครับ AOT ครับโอ้โห สัปดาห์ที่ผ่านมานี้นิ่งๆนะครับนิ่งๆแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับยังคงประคองเนี่ยยังคลอ อยู่แถว EMA 5 อยู่นะครับเนี่ยนะครับ15ก็ support ก็สัปดาห์นี้ลุ้นครับว่าจะสามารถกลับขึ้นไปได้ไหมนะครับกลับขึ้นไปก็แนวๆเนี่ย68 บาทเนาะนะครับอย่าหลุดต่ำกว่า 66.25 นะครับเอาแค่นี้พอนะครับกลับขึ้นไปเนี่ยทรงยังโอเคอยู่ BBL ครับมาสะดุดวันศุกร์นะครับมีข่าวเรื่องพวกประกันใช่ไหมนะครับก็เลยกลุ่มธนาคารครับ <laughs> ก็เลยร่วงๆหน่อยนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้ครับก็หลุด EMA 15 ก็จริงนะก็แถวแถว 125.5 ก็หวังว่าสัปดาห์นี้จะกลับขึ้นไปได้นะครับแต่ถ้าไหลต่อนี่โอ้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับลงมาได้ถึง 121.5 นะถ้าเป็นไปได้เนาะกลับขึ้นไปดีกว่านะครับสวยๆแถวๆเนี่ย126 ขึ้นไปเพื่อไปทดสอบแนวเดิม 129 นะครับ BDMS ครับสัปดาห์ที่ผ่านมานี่โอ้โหไปทำยอด สุดยอดเลย 25.3 นะครับแล้วก็ลงมาพักแนวแนวแถวๆนี้ครับ24 บาทนะครับก็สัปดาห์นี้ครับจะกลับขึ้นมาเล่นต่อไหมนะครับเนี่ยแถวๆเนี้ยยืนให้ได้แถวๆ 24.2 แล้วก็มาเล่นต่อแต่ถ้าไม่ไหวลงมาอาจจะมาเจอกันได้ที่แถวข้างล่างนี้นะ 23.5 นะครับ เพราะฉะนั้นทิศทางยังโอเคอยู่นะครับเนี่ยสามารถไปต่อได้อยู่ BEM ครับเอามาให้ดูอีกทีนึงก็ยังพอไหวนะครับลงมาแตะ EMA 50 นะครับแถวๆนี้ 8.85 แต่อย่าลงเยอะไปกว่านี้นะเดี๋ยวไปเจอกัน 8.7 ถ้าเป็นไปได้ครับแถวนี้ครับช่วยกลับขึ้นไปนะครับก็ไปทดสอบแนวเดิมอ่ะ 9.1 เขาเคยไปทำผมขอปรับนิดนึงนะ ไปทำนี่นะฮะตรงนี้นะฮะ 9.15 นะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้กลับขึ้นไปนะอย่าลงมานะครับก็ถ้าเกิดขึ้นไปได้แล้วก็ทดสอบแต่อันนี้สวยนะครับทรงยังโอเคอยู่ BGRIM ครับ BGRIM ครับกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งวันศุกร์เหมือนจะ ประมาณว่าอะไรนะค่าไฟขึ้นและได้ผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย ที่อ่านข่าวมานะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว BGRIM สัปดาห์นี้ดูครับว่าแกจะสามารถขึ้นต่อได้ไหมนะครับที่ผ่านมานี่ sideway ออกข้างเนี่ยตลอดนะฮะ ถ้าข่าวดีแล้วสนับสนุนเต็มที่ดูซิจะผ่าน 43 ได้ไหมเนาะ นะครับ BH นะครับหลังจากที่ขึ้นไปต่อเนื่องก็แผ่วๆลงมาแต่ EMA 15 รับอยู่นะแถวๆนี้นะ151นะครับ151ยังรับอยู่ก็ลุ้นครับงัดกลับขึ้นไปครับไปยืน154ให้ได้เพื่อไปต่อนะครับ อย่าหลุดละกันหลุดนี่โอ้ยมาเจออีกที148 145นะครับเป็นไปได้ขึ้นต่อเฮ้อ BJC ครับเอ้ย ดูดีต่อเนื่องนะครับตรงนี้ครับเนี่ยฮะค่อยๆขึ้นลำเลียงขึ้นไปเรื่อยๆจนมาทดสอบ 36.5 แล้ว นะครับอุ้ยถ้าผ่านด่านนี้ได้นี่โอ้โหแรงนะแรงเลยนะครับเนี่ยยอดเดิมรออยู่เนี่ยนะครับ39 40เนี่ย หรือจะย่อจะพักก็แนวนี้ครับ 34.75 34.5 นะครับแล้วก็ เด้งกลับขึ้นไปทีแบบนี้สมมตินะถ้าจะลงมาก็อย่างนี้นะครับหรือจะไปเลย <laughs> ทีเดียว BTS ครับเอา ไม่มาแท่งแดงนี้ล่ะนะครับยังไม่ผ่านนะ 9.85 นะครับดูสิ โอ้โห อ่ะก็ลุ้นต่อครับว่าจะพักแถวๆนี้ 9.55 9.5 ได้ไหมแล้วก็กลับขึ้นไปนะครับ สุดๆเต็มที่เอาแค่นี้นะ 9.4 นะ COM7 นะครับโอ้โหจะพยายามผ่านด่าน 77 แต่ยังไม่ผ่านครับยังคาอยู่ก็ลุ้นสัปดาห์นี้ครับจะทะลุได้ไหมนะครับก็มันทะลุอยู่แหละนะครับแต่มันเป็นแค่ทดสอบนะแล้วก็ลงแล้วก็ร่วงเต็มที่เท่าไหร่เนี่ย 78.25 เลยนะครับดูซิสัปดาห์นี้จะขึ้นไปต่อได้ไหมนะครับ CPALL ครับก็ค่อยๆค่อยๆขึ้นนะลำเลียงด้วย EMA 15 เห็นไหมฮะค่อยๆขึ้นสัปดาห์นี้ลุ้นขึ้นเหนือ 65.75 ได้นะเพราะว่าที่ผ่านมาครับไปทำไฮได้ 66.5 นะครับเนี่ยฮะลำเลียงขึ้นไปลำเลียงขึ้นไปแต่ถ้าหมดแรงนะไม่ไปต่อนี่มาเจอกันอีกที64นะครับแล้วก็63แถวๆ63นะครับ เนี่ยครับถ้าล่วงนะถ้าล่วงลงมานะถ้าเป็นไปได้ครับงัดขึ้นไปกลับขึ้นไป CPN ครับยังอยู่ในโซนบริเวณนี้อยู่ครับลงมาแนวเดิมครับ57ดูซิจะเด้งกลับได้ สัปดาห์นี้จะเด้งกลับขึ้นไปได้ไหมนะครับถ้าหมดแรงนี้อีกทีนึงก็56แถว56เนี่ย 56.25 หรือล่วงได้ถึง55นะครับถ้าเป็นไปได้ครับกลับขึ้นไปครับไปทดสอบ 60.25 อีกรอบนึง CRC ครับยังดูดีอยู่นะครับยังโอเคนะครับเนี่ยครับไปเรื่อยๆครับลงมาย่อมาพักได้ครับแถวนี้ได้นะครับลงมาได้สุดก็ 3475 แล้วช่วยเด้งกลับขึ้นไปด้วยนะหรือแนวเนี้ยเด้งกลับขึ้นไปได้สวยๆครับผ่านด่าน 3725 ไปทดสอบ 38 อีกรอบนึง รออยู่เนี่ย ถ้าทะลุผ่านไปได้นี่โอ้สวยนะครับ DTAC นะครับขึ้นมาต่อเนื่องวันศุกร์มีตื้อๆบ้างพักบ้างนะครับก็ไม่ได้หลุดไปก็40 บาทนะครับก็ ข่าวนะควบรวมกับทูใช่ไหมนะรอแถลงนะครับมีความเป็นไปได้สูงนะเขารอแถลงแล้วนะครับวันที่22นะครับ ลองดูฮะ True กับ DTAC เนาะเนี่ยต่อเนื่องเนี่ยตอนแรกก็ขึ้นมารอบนึง แล้วก็เงียบไปฮะขึ้นมารอบนี้ <laughs> ของจริงนะครับและที่สำคัญถ้าทะลุ43ได้นี่แรงเหมือนกัน นะครับEA ครับป๊าด แรงไปไหนนะทะลุ ทุกด่านเรียบร้อยนะครับโอ้โหสะสมมานานแล้วทะลุนี่ครับลุ้นไปต่อครับนะครับจะย่อจะพักได้ไหมได้ลงมานะครับก็แนวเนี่ย43นะ43.25แล้วก็เด้งต่อก็ได้นะครับ สำหรับ EA นะครับสวยงามครับวอลุ่มเข้านะดูซิว่าจะไปไกลได้แค่ไหนนะครับอย่างน้อยถ้าเริ่มไหลลงมาก็สต็อปทำกำไรบ้างอะไรบ้างไม่ผิดนะครับอันนี้เส้นนี้ผมเอามาจาก แถวแถว60แน่เลยเนี่ยแนวเนี้ยนะครับ75 75.75 หรือลงมาแนว 74.5 ถ้าลงมาแล้วเด้งได้ก็สวยงามครับ GPSC ครับกลับขึ้นมาดูดีอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับกลับขึ้นมาเหลือด่านทดสอบตรงนี้นะเอามาให้ดูฮะ เอามาให้ดูเนี่ยมันคือไส้มันโผล่มาละทดสอบละนะครับ และถ้าสมมุติสัปดาห์นี้ขึ้นมายืนมั่นๆแล้วไปต่อก็ไปเจอกัน 17 18.5 รู้สึกว่า ได้รับข่าวดีขึ้นค่าไฟอ่ะเหมือน BGRIM อ่ะนะครับดูซิว่าจะกลับไปถึง 78.5 แล้วทะลุต่อได้ไหมนะครับ โฮมโปรครับโอ้โห ขึ้นมาเต็มที่ 15.4 แล้วก็ร่วงไปอีกรอบนึงอ่ะ ไม่ไปต่อล่ะนะครับเอาลงมาได้ถึงนี่นะ 14.5 แล้วก็สุดๆนะ 14.3 นะครับช่วยกลับขึ้นไปครับไปเล่นเหนือ 15 บาทครับจะสวยกว่านี้นะครับอย่าลงมาอย่าลงมา InTouch กลับมาโฟกัสอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยครับกลับขึ้นมายืนเหนือ EMA 50 ได้เนี่ยก็ไต่แถวแนวเขาเนี่ย 76.5 นะครับก็หวังว่าสัปดาห์นี้ครับจะงัดขึ้นไปให้ได้นะแต่ถ้าไม่ไหวนะเต็มที่ 74.25 อย่าหลุดมากไปกว่านี้นะครับเอาแถวๆนี้เราค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นไปทีละ step KBank ครับวันศุกร์หล่นตุ๊บลงมาแนวนี้ EMA 15 รับอยู่นะครับบริเวณ 146.5 นะครับเป็นไปได้สัปดาห์นี้กลับขึ้นไปใหม่นะอย่าพยายามหลุดต่ำไปกว่า 145 ไม่โอนะครับ ถ้าลงเหรอถ้าลงก็อ่ะเนี่ยครับ138ก็ยังพอไหว นะครับถ้าเกิดจะลงมานะครับเนี่ย ยังได้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ครับ ช่วยกลับขึ้นไปจะดีกว่าเนาะสำหรับ KBank นะครับเรายังคงรอด่านนี้อยู่นะ153 KCE นะครับยังดีต่อเนื่องนะครับเห็นไหมฮะขึ้นไปเต็มที่เท่าไหร่95ไม่ผ่านลงมาแถว EMA 5รับอยู่ก็ลงได้อีกไหมได้นะถ้าจะลงนะ90แล้วช่วยเด้งด้วยนะแถวนี้นะครับแล้วก็งัดกลับขึ้นไปนะครับไปเรียกเพื่อนมาแล้วเพื่อจะมาทดสอบ95ให้ผ่าน KTB ครับโอ้โหแซ่บนะฮะ 11.9 12 บาททะลุขึ้นไปแล้วแต่ วันศุกร์มาแท่งแดงเนี่ยนะครับกลับขึ้นไปครับ12 บาทสวยๆขึ้นไปนะครับถ้าไม่ไหว ลงมาได้ถึงเท่าไหร่ 11.5 สุดๆจริงๆนะ 11.3 นะครับเพื่อจะได้ลำเลียงต่อนะครับ อ่ะขึ้นต่อขึ้นต่อสำหรับ KTB LH นะครับโอ้ยทะลุ 8.65 เรียบร้อยนี่ครับนี่ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านนี่ครับทะลุแต่ไปได้ 8.9 อ่ะนะวันศุกร์ก็ผ่อนแรงมานิดนึงก็ลุ้นต่อได้ครับลงมาได้เต็มที่ 8.65 นั่นแหละนะครับแล้วก็รบกวนช่วยเด้งกลับขึ้นไปฮะแล้วไปทำไฮสูงกว่านี้จะสวยมากนะครับสำหรับ LH มินนะครับขึ้นมาไต่รันเวย์ต่อเนื่องนะครับ ก็หวังว่าสัปดาห์นี้นะครับ งัดกลับขึ้นไปเหนือ 3375 ได้นะครับ เนี่ยถ้าลงมาเต็มที่สุดๆ 32.25 นะครับอย่าหลุดไปมากกว่านี้ไม่งั้นเดี๋ยวเสียรันเวย์เนี่ยกำลังสวยๆอ่ะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อย่าหลุดนะ 32 OSP ครับกลับมาดูดีครับหลังจากเนี่ยฮะร่วงตลอดเลยกลับมาเนี่ยตั้งหลักอย่างเงี้ยนะครับแล้วช่วยสัปดาห์นี้ครับงัดขึ้นทะลุ 35.25 ได้นะเนี่ยเอาให้ได้นะครับถ้าขึ้นมา 3525 ไม่ผ่าน เอางานเข้าฮะเดี๋ยวมันจะลงมาที่เดิมนะครับแล้วถ้าเป็นไปได้แถวแถวนี้อย่าพยายามหลุดนะครับอย่าพยายามหลุดแถวๆเนี้ย 34.25 34 นะครับถ้าหลุดมามันเจอข้างล่างนะถ้าเป็นไปได้ขึ้นไปเลยครับนะครับไหนๆก็งัดขึ้นมาแล้วเนาะสวยๆนะครับขึ้นต่อเลย PTTEP ครับ PTT ไม่ได้เอามาโฟกัส PTTGC ไม่ได้เอามาโฟกัส นะหลุดเส้นหมดเลยนะฮะแต่มีตัวเนี้ยยังโอเคกับเขาอยู่เนี่ยครับเกาะ EMA 50 อยู่หวังว่าสัปดาห์นี้จะงัดกลับขึ้นไปอีกรอบนะครับแต่ถ้าไม่ไหว ก็ประคองตัวเอาแถวนี้อยู่นะ117 116อย่าหลุดไปกว่านี้นะถ้าเกิดไม่ขึ้นนะถ้าจะขึ้นก็ขึ้นไปเลยครับเบรกผ่าน121ขึ้นไป นะ สวัสดีครับกลับมาดูดีอีกครั้งฮะหลังจากตรงนี้โอ้โหไซด์เวย์พักมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเนี่ยงัดขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วก็เอาไม่ไปต่อว่าแท่งเดียวเองนะครับก็ย้อนกลับมาแถวนี้ 65.5 รับให้อยู่ลุ้นเด้งกลับขึ้นไปอย่าหลุดต่ำกว่า 65.5 ไม่งั้นจะกลับมาที่เดิมไม่โอขึ้นไปขึ้นไปเพื่อไปเท่าไหร่ 72.25 เนี่ยรออยู่ SCB ครับ โอ้ย หล่นตุ๊บนะฮะหล่นตุ๊บมาผิดพลาดทางเทคนิคหล่นตุ๊บมาก็ นะเด้งกลับด้วยช่วยเด้งกลับด้วยแถวๆ127ถ้าเด้งกลับได้ก็ยังพอไหวแหละนะครับถ้าลงต่อนี่โอ้มาเจอกันโซนข้างล่างนี่อุตส่าห์ขึ้นมาเนาะนะก็เนี่ย123แล้วก็ 120.5 ก็อยู่ในโซนนี้อยู่ถ้าเป็นไปได้ครับอย่าลงมาเลยฮะเอาแถวๆเนี้ยแล้วเด้งกลับขึ้นไปดีกว่าปลอดภัยกว่า SCGP ครับโอ้โห หลังจากร่วงมาต่อเนื่องเนาะตั้งหลักได้แล้วนี่ครับ ประคองฮะไซด์เวย์ออกข้างอยู่แถวๆนี้ พยายามจะขึ้นอยู่นะยังขึ้นไม่ได้เนี่ยเต็มที่เท่าไหร่เนี่ย 65.5 นะครับสัปดาห์นี้ลุ้นต่อครับอ่ะขึ้นไปขึ้นไปนะครับอย่าพยายามนะอย่าหลุด 62.75 ไม่งั้นจะเสียทรงนะครับเป็นไปได้ขึ้นต่อครับสวยๆครับไปยืน 65 ให้ได้แจ่มเลยเนาะ Tisco ครับ sideway ออกข้างครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ขี้เหร่ครับ แต่แค่ มันยืดไปหน่อย มันยืดไปหน่อย ถ้าเป็นไปได้ครับ งานขึ้นไปขึ้นไปนะครับ ขึ้นไป เนี่ยทดสอบเยอะมากเลยแนวเนี้ย 94.5 อ่ะ ขึ้นไปอีกรอบนึงนะครับ อย่าหลุดต่ำไว้กว่า 91.75 เนาะนะครับ ขึ้นไปเลยครับ Tisco ครับ True ครับ ไม่พูดเยอะ ไม่พูดเยอะแล้ว ควบรวมกับ DTAC แล้วนะฮะ เนี่ยจอเนี่ย 4.42 เนี่ย สัปดาห์นี้เอาไงนะครับ จะไปเลยไหมฮะ จะพุ่งไปเลยไหม โอ้โห อันนี้อันเก่า อันเก่า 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 สมัยไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มีลุ้นไปต่อ หูย 6 บาท โอ้ เนาะ เนี่ยครับ หรือยังไง จะย่อจะพักก็แนวนี้ครับ 4.24 406 4 บาทเนี่ย ลงมาย่อก่อนแล้วไปหรือจะไปเลยสำหรับ True นะครับ ตัวสุดท้าย TTB ครับ โอ้โห นะเบรก 1.19 ได้ครับ ก็วันศุกร์มีลงมาบ้างนะ กลุ่มธนาคารก็ลุ้นไปต่อครับ ลงมาได้ 1.19 นะครับ ช่วยเด้งกลับขึ้นไป เพื่อไปทดสอบแนว 1.27 ก็จบไปแล้วครับสำหรับหุ้นใน SET50 นะครับ ไม่ได้เอามาทุกตัวเนาะเอาโฟกัสที่ตัวที่แนวโน้มฮะมีโอกาสไปต่อนะครับ แล้วรบกวนเพื่อนๆเอาไปทำการบ้านกันต่อด้วยนะครับ แล้วก็มาลุ้นมาติดตามกันว่าอีกสัปดาห์นี้แต่ละตัวที่เรามาคุยกันเฮ้ยมันวิ่งไปยังไงท่าไหนนะครับ สามารถติดตามได้ที่รายการหุ้นใบนี้พี่ว่าไงเที่ยง 45 เที่ยง 50 โดยประมาณนะครับ เจอกันทุกวันแล้วก็มาติดตามกันต่อคุยหุ้นก่อนนอนเจอกันทุกคืนวันอาทิตย์ คืนวันจันทร์และคืนวันพุธประมาณ 3 ทุ่มนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube iSalaryman ให้ด้วยนะครับ ISALARYMAN iSalaryman <laughs> ลิ้นพันกันนะครับ ที่ช่อง YouTube แล้วก็ช่อง Facebook นะครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องได้นะครับ ให้ผมไลฟ์แบบนี้มาคุยมาเมาส์มอยมา follow up ติดตามกันได้นะครับ โดยช่องทาง YouTube นะครับ กดปุ่มจอยครับนะครับ ส่วนช่องทาง Facebook นะครับ กดปุ่ม Supporter ที่จะอยู่ใต้ข้างล่างนี้นะครับ เพื่อสนับสนุน เป็นสปอนเซอร์ให้ iSalaryman นะครับ แล้วผมก็จะมีคลิปคอนเทนต์จับจังหวะหุ้นรายตัวเสิร์ฟให้นะครับ เป็นการขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ